ไม่รู้ ตอนนี้คือคนโดนหอมไม่มีใครรู้เลย
เหรอ
พรุ่งนี้หอมกันจ้าละวันหมดเลยโยนไปหอมไอเติ้ล น้องออยไปหอมพี่ฟ้า
อ่า
ผมไปหอมพี่โจ
อืม
พี่โจไปหอมไปเจ
อันนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าเองไอ้นี่เองต้องไปหอมตะป้อ
ใช่แต่ผม
แล้วเดี๋ยวให้ตะป้อจูบกลับ
ไม่ได้ดิจูบกลับไม่ได้ ทุกคนมาเร็วเดี๋ยวทุกคนเคาะจอเคาะใจไปเรื่อยรอ challenge ขึ้นแต่โจต้องให้หอมเจรับรองฮาเลยทุกคนเห็นคลิปไหมเห็นคลิปที่เขาแบบว่าแบบ มึงมองตาพี่มึงจับพี่ได้ไหมเนี่ยทุกคนเห็นคลิปนี้ไหมเขาเล่นดีนะ
เห็น
โอ้โหของวันคูณ3ทุกคนขออนุญาตขอรอบนี้ขอคูณ3คูณ3หายากมาก
คูณสามหายากมาก
ทุกคนต้องให้ดอกกุหลาบ17ดอกครับมาเราทำ
ทุกคนต้องให้ดอกกุหลาบ17ดอกครับ
17ดอกครับ
17ดอก
นี่เหมือนส่องกระจกเลยเป็นไงส่องกระจกชัดๆนี่เห็นไหมเหมือนเปียบเป็นไงไม่มี เอาถูกต้อง เนี่ยดูดีอยู่ด้วยกันจนเหมือนไปแล้วเนี่ยโอ้ยคูณ3 30วินาทีทุกคนมาครับมาครับ
คูณสามสามพิธีไปเนี่ยนำมาที เนี่ย
คูณ3 30วินาทีทุกคน 10วิโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้อยครับผมขอบคุณครับพี่น้อย
มา พี่น้อยไม่สงสารลุงเหรอ
พี่เอ็ม พี่นุ้ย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 ใส่ไป
พี่นุ้ย
พี่นุ้ยใส่ไป
เอาช่องเน็ตมาด้วย
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับแต่โจหอมเจเจเร็ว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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ บ ระหว่างโอ้โหพรุ่งนี้หนักเลยนอกจาก โดนไอ้เน็ตเสร็จแล้วต้องไป ปั้มไอ้เจ มันนัวกันจริงวะเนี่ย
พรุ่งนี้พี่โจโอ้โหหอมเจ้าเจ
มันคง
ไม่รวนเร หอมเลย หอมเถอะพี่
<laughs> ใครคิดวะเนี่ยใคร
ไอโยนโยนโยน โยนมาคิด
โอ้ย แล้วเพิ่งเปิดรูปนี้ให้เขาดูเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะไอ้เติ้ลพีเค เฮ้ยผมไปหอมพี่เมื่อไหร่เนี่ย
มันไม่ใช่หอมคุณจ้องเข้ามาแล้ว
ผมไปหอมพี่เมื่อไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้
เนี่ยคุณเละเทะใหญ่แล้ว ทิ้งขว้างจะทำแบบนี้กับเราแล้วก็ไม่รับผิดชอบ ดูสิ
พี่โจจะมาเผื่อ พี่เหมือนผมเกินไปจริง ไหนมะแล้วแกทำแก้มอิ่มเลยทำแก้มอิ่มหน้าเรียวสว่างสว่างเนี่ยนี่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  นี่เป็นไง
ไอเติ้ลโดนหนักสุดเหรอไอเติ้ลอาบน้ำด้วยเหรอไอ้โดนออนโดนอะไร
เออเติ้ลแพ้ใครทำไมอาบน้ำอ่ะ <coughs> อาบน้ำถูสบู่
หุยหุย หอมไข่มุกดำ
อุ้ยขอบคุณพี่ MTV ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดู
อ๋อเติ้ลแพ้นุ
โอ้โหมัน ไอ้นุ้ยหอมใคร หอม
นุชนะ โอ้เติ้ลแพ้นุ แพ้กิดดาดิ
โอ้
อืม พี่ไปหอมเจพี่จะเดินพูดว่าไง
ต้องพูดอีก เจ เจเว้ย อย่างนี้เหรอ ไหนๆเราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แบบ เราลุย เรา เดินไปอาบน้ำด้วยกันอุ้ย อะไรอย่างนี้เหรอ
อ่า <coughs>
พวกเราเคยไปอาบน้ำด้วยกันมาแล้วนะครับ
อืม
มันคงไม่แปลกหรอก
โอ้ยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เติ้ลแพ้ต้องอาบน้ำที่นาวาเติ้ลอาบน้ำที่ร้านนาวาเลยอ่ะ แล้วถูสบู่ดำดงด้วย
ไอ้เติ้ลเล่นลิเกฟรีด้วยเติ้ลแพ้น้ำไหม ไอ้เติ้ลนี่มันเป็นโชว์พลังไปเรื่อยเปื่อยมึงไม่ดูไอ้ ชกไม่ดูเลยนะ
โอเคผมชนะครับ พระเอกคนซื้อ
คนที่ชื่อรุ่งฟ้า อย่ารอเวลา ที่จะมาชิดใกล
แน่ กัลยาณมิตรที่หาไม่ผิดแน่แน่ นี่แต่โจ้ผู้เหมือนผมที่สุดเหมือนจริงค่ะเนี่ยมีแต่คนบอกเหมือนจริงแล้วเหมือนทั้งเสียงเลยค่ะดู ทุกคนถล่มเลยเขาเป็นนั้นผม
ผมเป็นไอ้นี่เขารู้กันช่องผมอ่ะเขารู้ว่าผมเป็น ก๊อปปี้ของ daddy
เนี่ยเขาบอกคนไหนเนี่ย
คนนี้ตัวจริงไอ้คนนั้นอ่ะมาจากเซินเจิ้น
เซินเจิ้น
กินอะโวคาโด
อะโวคาโด
มุกเก่าแล้ว
โอ้ยพี่โจ้พูดไม่ค่อยเถิกเลย
ไม่ หลังเวทีไม่เถิกนะ
ไม่เถิกอ่ะ
อืม
โอ้เมื่อเช้าเนี่ยผมเอามือผมมือเปลือยเอาสบู่ถือมือ เอาสบู่ถูหมู
อืม
เอามือถูหม้อ
อืม เอาหม้อมาถูไห
โอเคครับผมชนะแล้วพรุ่งนี้ลืมหอมเจเจนะครับขอบคุณพี่โจมากนะครับ
จัดไป
ขอบคุณแฟนคลับช่องพี่โจด้วยนะครับยังไงฝากรักพี่โจเป็นนานๆนะครับทุกคนครับ พระเอกคนนี้เป็นพระเอกที่นิสัยดีน่ารักและก็อบอุ่นเสมอครับคุณโจเสียงเพชร
จ้ะขอบใจ
ถ้าจะหา
ขอบใจขอบใจ
แล้วเขาเป็นนานนะครับทุกคนพี่โจได้หมวกแล้วพี่โจได้เสื้อแล้วรอบหน้าขอเป็นกางเกงนะครับ
เฮ้ยมันต่ำไปไม่เอา
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋องั้น
เอานี่เอาไอ้
กัก
ขนนก
อ๋อเป็นขนนกเป็น <coughs> ขนนกเป็นเหรียญใช่ไหมขนนกเป็นเขาจะทำเป็น
โอ้ยไม่ใช่ดิขนนกมันต้องเป็นแบงค์ มันถึงจะไม่หนักหัว
อ๋อแต่ถ้าเป็นเหรียญนี่คือพีคเลยนะครับ
แนทพี่มีพี่ฝากถามอยู่คนนึงว่า ไหว้ครูของเราเนี่ยมีลิเกมารับเชิญไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี ก็คือตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นศิลปินในทีมงานของเราทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรก็
แล้ว น่า ใช่ใช่ถ้าจะมีจริงๆแล้วที่ผมยังไม่บอกถ้าผมติดต่อทีมลิเวอร์พูลมาได้ผมจะให้มาไหว้ครูทีมบ้านบารมีนะ
มาได้แต่ว่าพี่โจต้องดึงข้างหลังออกก่อน
น่าจริงจังเลยเนี่ย ดังไปถึงลิเวอร์พูลแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ อ๋อบ้านพ่อสอนรักมาแน่นอนครับทุกคนครับแต่คืองานไหว้ครูเนี่ยเราตอนแรกเราก็กำหนดว่าจะเป็นวันเดียว
อืม
แต่ว่าตอนนี้คือวันนี้เราคุยกันเมื่อเช้าก็เลยว่าจะเป็น2วันมีคอนเสิร์ตวันหนึ่ง
อืม
นะครับเดี๋ยวเรามาฉายแสงกันนะทุกคนแล้วมาได้ตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าเราจัดงานที่วัดพื้นที่จุคนได้เยอะเลยนะครับผมมา
เป็นไปได้มานอนกันตั้งแต่กลางคืนเลย
ใช่กลางวันเนี่ยก็เหมือนมา meeting กันเลยทุกคนเรามาอยู่ด้วยกันเรามา
ใช่
enjoy เรามาเจอกันมาคุยกันมาสนุกหนานกันนะใช่ไหม
แน่นอน
ตั้งแต่เย็นเป็นต้นไปสนุกหนานแน่นอน
ใช่แล้ว
นะครับผม
บอกฝากถึงคนที่รำเชือดหมูอ่ะชอบ เขาเซ็กซี่
วันนี้ไปเจอมาเดี๋ยวมีลำอีก
อ่า
แต่รอบนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่โจ้ลำคู่กับพี่คนนั้นให้เขาต่อให้
ส่งของดีมาให้ตลอดเลยนี่
แต่ผมเป็นคนส่งเลยครับผมเห็นแต่ใครมีของดีต้องปล่อยอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูโยนกลับนะ
<laughs> เปิดศาลาไว้ให้นอนด้วยคือทุกคนมาตั้งแต่กลางวันก็คือได้นอนรอนั้นอยู่แล้วเพราะว่าใช่ไหมพี่โจ้เพราะศาลาวัดมันใหญ่นะ
ใช่
อย่ามากอย่ามากแล้วคือเย็นด้วยสบายด้วย นะเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
นะครับผมเดี๋ยวเจอกันพี่โจ้พรุ่งนี้เจอกัน
บายบาย โอเค
อย่าลืมไปหอมเจเจนะ
เออ
ขอบคุณทุกคนครับสนุกสนานกันไปนะฮะสำหรับ <coughs> กูปิดทั้งสองวันครับผมแต่คือจะเป็นอย่างนี้ทุกคน อุ้ยน้ำน่ากินจัง
ใครจะหอมแก้มผม
อุ้ย พี่โจ อ๋อพี่โจแพ้ โอ้ยคุณมาเบลอเจอทีไรก็ชุ่มฉ่ำเลย
แล้วทำไมต้องมาหอมแก้มผมอ่ะ
เขาแพ้PKผมไงผมพนันเขาไว้
จริงเหรอ
ใช่ครับผมก็คืออย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องกลุ่มปิดใช่ไหมทุกคนก็ถามเนี่ยถามเข้ามาเยอะเลย ทุก <coughs> คนครับ การที่เราจัดงานไหว้ครูในปีนี้เนี่ย มันจะเป็นงานไหว้ครูที่สุดพิเศษก็คือมันจะมี2วัน นะครับ2วันเนี่ยเราจะทำเป็นกลุ่มปิด ในวันที่20พฤศจิกาแล้วก็21พฤศจิกายนนะครับเราจะทำเป็นกลุ่มปิดนะครับการดูทางออนไลน์คือจะเป็นกลุ่มปิดนะครับแต่เราจะขายกลุ่มปิดในราคา299บาท299บาทเนี่ยทุกคนจะดูได้2วันนะครับดูได้ในวันคอนเสิร์ตแล้วก็ดูได้ในวันลิเกนะครับดูได้2วันเลยจ่ายแค่299บาทเท่านั้นเองนะครับผมอาจารย์น้ำมาวันไหนวันนั้นป้าบอกว่าป้าเหมือนป้าจะมาวันที่21นะครับแต่ว่าเดี๋ยวป้าค่อยแจ้งให้ทราบนะครับวันที่20 21พฤศจิกายนนะครับยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่ขายครับเราจะเปิดขายหลังจากงานคืนสู่เหย้าของน้องนุ่นจบ แล้วเราจะเปิดขายครับ ให้คืนสู่เหย้าของน้องนุ่นผ่านไปก่อนนะครับผมนะฮะ ถ่ายต่อไหว้ครูด้วยครับคือคุ้มเหนือคุ้มอะครับแค่299บาทและคือมันเป็นสิ่งที่เราทำเองทีมงานรุ่งฟ้าทำเองเราทำเองโดยระบบน่าจะเป็นระบบยิ้มใหญ่ไลท์นะครับก็จะเป็นภาพสวยงามเลย ก็เต็มที่เต็ม 100% นะครับไม่ต้องห่วงนะทุกคนทุกคนได้ดูทุกอย่างที่อยากดูขอแค่บอกมานะครับผมศิลปินบ้านบารมีมาครบหมดเลยนะครับผมมาครบทุกคน อาจจะศิลปินรับเชิญอาจจะมีน้อยนะครับแต่ว่าจะ ถ้ามีเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในวันที่ประกาศขายเลยนะครับ เนี่ยมันถึงเวลาแล้วทุกคนที่ผมจะต้องเปิดระบบติ้งนะทุกคนก็คือระบบติ้งอ่ะคือจะเป็นไปติดที่ ไลฟ์ต่อไปครูไหมไลฟ์ครับผมจะไปติดที่งานพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดระบบติ้งของพรุ่งนี้เลยในด้อมไลน์อินตาก็ FC โดเนทรางวัลมาเพิ่ง 2,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้รุ่งฟ้ามีรางวัลไปติดงานพวกนี้แค่ 2,000 กว่าบาทเองก็ฝากทุกคนนะครับฝากระบบติ้งจากพี่ๆต่อๆด้วยนะครับผม มาอยู่แล้วครับทุกคนมาหมดครับในบ้านบารมีทุกคนเคยเห็นใครเล่นคนนั้นมาหมดเลยครับผม นะครับงานไหว้ครูทุกคนต้องมากันพร้อมหน้าอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นวันเหมือนเป็นวันตอบแทนพระคุณครูนะครับผมพรุ่งนี้เป็นกลุ่มปิดครับ